สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Family Man เรื่องราวของชายที่เคยเป็นโคตรเศรษฐีมีคลาส แต่แล้วจู่ๆเขาก็กลายเป็นชาวบ้านธรรมดาแบบงงๆ บทสรุปจะเป็นยังไง ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี 1987 แจ็คพระเอกของเรื่องและเคทแฟนสาวของเขาต้องเดินทางไปลอนดอนเพื่อฝึกงานที่บาร์เคลย์แบงก์สถาบันการเงินระดับโลก ส่วนเคทเลือกเรียนต่อด้านกฎหมายในมหาลัยชั้นนำของอเมริกา วินาทีจูบลาที่สนามบิน เคทกังวลว่าการจากกันครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่เป็นการจากลาตลอดไป เธอจึงขอร้องให้อีกฝ่ายเปลี่ยนใจครับยกเลิกการฝึกงาน ชายหนุ่มกอดเธอแน่นเตือนถึงอนาคตที่ได้วางแผนร่วมกันไว้ เขาเปรยบอกเธอว่าผมรักคุณนะเคท1 ปีในลอนดอนมันเปลี่ยนผมไม่ได้หรอกต่อให้100 ปี ผมก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจจากคุณพูดจบเนี่ยพระเอกก็เดินจากไป มุ่งหน้าไล่ตามความฝันเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง ทิ้งเคทให้ร้องไห้ที่สนามบินเพียงลำพัง 13 ปีต่อมาครับพระเอกตื่นขึ้นในเพนท์เฮาส์สุดหรูใจกลางเมืองนิวยอร์กชีวิตในตอนนี้คือความสำเร็จตามที่เขาตั้งใจไว้ เป็นถึงผู้บริหารบริษัทด้านการเงิน และการลงทุนที่มีชื่อเสียง พอลล่าสาวแซ่บที่เพิ่งเคยใช้ค่ำคืนอันเร่าร้อนด้วยกันกำลังแต่งตัวเตรียมออกจากห้อง ทั้งสองต่างติดใจ และอยากจะซ้ำกันอีกสักยก พระเอกเอ่ยชวนให้แวะมาในคืนนี้ แต่พอลล่าเนี่ยติดนัดฉลองคริสต์มาสอีฟกับครอบครัวที่ต่างเมือง ก่อนจากกันหญิงสาวส่งสายตายั่วยวนราวกับจะบอกว่าถ้าว่างเมื่อไหร่จะรีบมานะพระเอกลุกขึ้นเตรียมตัวไปทำงาน ทุกสิ่งรอบตัวเขาเนี่ยล้วนบ่งบอกถึงความมั่งคั่งครับตั้งแต่ที่พักอาศัยไปจนถึงข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมเกรดพรีเมียมแม้จะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ แต่เขายังคงอัธยาศัยดีและมีน้ำใจ ชายหนุ่มทักทายมาดามปีเตอร์สัน เพื่อนบ้านสาวใหญ่ที่เจอในลิฟต์และพูดคุยกับโทนี่พนักงานรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นกันเอง พระเอกขับรถเฟอร์รารี่ตัวท็อปมาจอดหน้าตึกสำนักงานโยนกุญแจให้พนักงานนำไปจอดตามปกติ นี่คือชีวิตที่พระเอกภูมิใจ เต็มไปด้วยความหรูหรา ความสำเร็จ ความอิสระ และโคตรจะรวย ในห้องประชุมคณะกรรมการบริหาร ชายหนุ่มนำเสนอกลยุทธ์การดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ แต่เขาสังเกตเห็นอลันหนึ่งในทีมเนี่ยดูไม่มีสมาธิ อลันรีบขอโทษและอธิบาย เขากังวลว่าจะไปทานอาหารเย็นกับลูกเมียไม่ทัน พระเอกนึกดูถูกในใจครับที่อลันเนี่ยห่วงเรื่องไร้สาระ จึงเตือนว่าบริษัทกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่เหลือเวลาอีกแค่ 2 วัน ช่วงนี้ทุกคนควรทุ่มเทให้กับงานสำคัญ ก่อนจะไปฉลองเทศกาลกับครอบครัว ทั้งนี้พระเอกไม่ลืมที่จะปลุกกำลังใจ เขาเปรยว่าถ้างานนี้สำเร็จด้วยดี ผมมีโบนัสพิเศษให้ทุกคนแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้นบรรยากาศในห้องเนี่ยก็คึกคักขึ้นมาทันที การประชุมยืดเยื้อจนถึง2 ทุ่มกว่า ทุกคนจึงแยกย้ายกลับบ้าน ผู้ช่วยของพระเอกแจ้งว่ามีหญิงสาวชื่อเคทโรนัลพยายามติดต่อเขาและทิ้งเบอร์ไว้ พระเอกหยุดนิ่งไปชั่วครู่ครับก่อนจะเล่าให้ฟังว่าเขาเคยคบกับเคสสมัยเรียน และเกือบจะได้แต่งงานกัน ผู้ช่วยสาวแสดงความประหลาดใจ ไม่อยากเชื่อว่าเพลย์บอยรักอิสระอย่างหัวหน้าจะเคยคิดเป็นฝั่งเป็นฝาชายหนุ่มก็อธิบายเสริมครับถ้าตอนนั้นผมยกเลิกการฝึกงานที่บาร์เคลย์แบงก์แล้วมาใช้ชีวิตคู่กับเธอผมคงไม่มาถึงจุดที่ยืนอยู่วันนี้ผู้ช่วยเสนอจะต่อสายให้แต่พระเอกห้ามไว้กลัวเคทเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าเขาต้องการรื้อฟื้นความหลังปีเตอร์ประธานบริษัทเข้ามาพร้อมข่าวด่วนลูกค้าคนสำคัญกำลังมีปัญหาภายในองค์กรต้องการให้พระเอกเดินทางไปจัดการด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสพอดีชายหนุ่มตอบรับทันทีตามประสาคนบ้างานครับไม่มีพันธะหรือครอบครัวให้ต้องร่วมฉลองเขาสั่งผู้ช่วยให้จัดประชุมฉุกเฉินเที่ยงวันพรุ่งนี้และจองตั๋วเครื่องบิน คืนนั้นเขาทิ้งรถไว้ที่ออฟฟิศแล้วเดินเท้ากลับบ้านระหว่างทางแวะร้านสะดวกซื้อกระทั่งพบเหตุการณ์วุ่นวายลูกค้าผิวดำทรงนักเลงต้องการขึ้นลอตโต้ที่ถูกรางวัล238 ดอลลาร์แต่พนักงานร้านเนี่ยอ้างว่าเป็นของปลอมครับเลยไม่ยอมจ่ายแถมยังไล่ให้ไปร้านอื่นทั้งสองเถียงกันแรงจนฝ่ายหนึ่งชักปืนขึ้นมาขู่พระเอกตัดสินใจเข้าไปไกล่เกลี่ยเสนอซื้อลอตโต้ในราคา200 ดอลลาร์จ่ายสดทันทีทุกคนในร้านเนี่ยยืนตัวเกร็งเมื่อหนุ่มเลือดร้อนจ่อปืนตรงเข้าหาพระเอกแถมด่าว่าเผือกไม่เข้าเรื่องอยากเป็นฮีโร่หรือวะแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายพระเอกก็ยังคุมสติได้และชวนไปคุยนอกร้านท่าทีสุภาพของเขาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายยอมรับข้อเสนอพระเอกยื่นเงินให้พร้อมคำแนะนำที่จริงใจเลิกใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาหากเดือดร้อนเรื่องเงินลองไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ดูนะหนุ่มคนดำถามกลับกึ่งประชดแล้วคุณล่ะอยากได้ความช่วยเหลือจากใครบ้างไหมพระเอกตอบด้วยความมั่นใจเต็มร้อยตอนนี้ผมมีครบทุกอย่างแล้วและคุณก็มีแบบผมได้ถ้าซื่อสัตย์และสู้งานชายคนนั้นหัวเราะในความโลกสวยของอีกฝ่ายพร้อมพูดเป็นปริศนาก่อนจากโอเคจำไว้นะแจ็คคุณเป็นคนหาเรื่องให้ตัวเองสุขสันต์วันคริสต์มาสอีกฝ่ายก็ได้แต่งงเมื่อกลับถึงบ้านพระเอกเข้านอนทันทีแต่พอตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่กลับพบสาวผมสั้นนอนกอดอยู่ข้างๆเขาจ้องหน้าเธออย่างงุนงงครับก่อนจะตกตะลึงจนแทบช็อกเพราะนั่นคือเคทแฟนเก่าของเขาเองยังไม่ทันหายมึนเด็กผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยก็อุ้มเด็กน้อยอีกคนเข้ามาในห้องแถมมีหมาตัวเท่าลูกวัวโดดขึ้นมาบนเตียงเด็กหญิงแอนนี่หัวเราะคิกคักและเรียกเขาว่าพ่อเรียกเคทว่าแม่พระเอกสับสนคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังคงฝันอยู่แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รีบลุกแต่งตัวหาทางออกจากบ้านให้เร็วที่สุดก่อนจะถึงประตูเอ็ดและลอเรนพ่อแม่ของเคทเนี่ยก็เข้ามาพอดีครับพวกท่านทักทายเขาอย่างสนิทสนมแต่ชายหนุ่มไม่มีอารมณ์คุยกับใครทั้งนั้นเลยยิ่งผิดหวังเมื่อไม่เห็นรถเฟอร์รารี่คู่ใจจอดหน้าบ้านเขาจึงขอยืมรถแวนเพื่อบึ่งกลับไปยังเพนท์เฮาส์ของตัวเองทันที พระเอกขับรถกลับไปถึงที่พักในนิวยอร์กแต่พนักงานหน้าประตูเนี่ยกลับห้ามเขาเข้าไปพร้อมอธิบายว่าอนุญาตให้เฉพาะผู้พักอาศัยและแขกเท่านั้นพระเอกพยายามเถียงนี่แจ็คแคมเบลไงนายจำไม่ได้เหรอจังหวะนั้นเองครับเพื่อนบ้านเดินผ่านมาพอดีชายหนุ่มจึงรีบขอความช่วยเหลือแต่เธอกลับทำหน้างงมองเขาแปลกเหมือนไม่เคยรู้จักมาก่อนชายหนุ่มเริ่มต่อว่าทั้งสองคนที่รวมหัวกันแกล้งเขาโทนี่โต้กลับด้วยการขู่จะเรียกตำรวจส่วนคุณนายเนี่ยก็นึกว่าเขาเป็นคนไร้บ้านจึงแนะนำให้ไปหาที่พักที่อื่นพระเอกเริ่มมีน้ำโหอวดอ้างว่าตัวเองรวยที่สุดในอาคารนี้ห้องพักของเขาเนี่ยใหญ่กว่าของคุณนายถึง2เท่าเอาอะไรมา homeless เขาพยายามฝ่าเข้าไปแต่ถูกโทนี่ขวางสุดท้ายเนี่ยจึงต้องยอมถอยและตัดสินใจขับรถไปที่สำนักงานแทน เมื่อมาถึงบริษัทเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็แสดงปฏิกิริยาเช่นเดียวกันครับทำเหมือนไม่เคยรู้จักและไม่ยอมให้เข้าไปพระเอกมองหาหลักฐานยืนยันตัวตนชี้ไปทางป้ายบริษัทแต่แล้วก็ต้องชะงักเพราะเห็นชื่อของอลันมินส์ลูกน้องในทีมกลายเป็นผู้บริหารแทนเขาไปแล้วพระเอกรับไม่ได้วิ่งออกมาจากอาคารอย่างรีบร้อนจนเกือบโดนรถชนพอหันไปมองเต็มตาปรากฏว่าเป็นเฟอร์รารี่สุดหวงของเขาเองครับพระเอกรีบเคาะกระจกและต้องตกใจซ้ำสองเมื่อเห็นว่าคนขับเนี่ยคือชายคนดำลึกลับที่เขาเพิ่งซื้อลอตโต้ต่อพระเอกพูดคำแรกคุณขโมยรถผมอีกฝ่ายบอกให้สงบลงก่อนผมรู้ว่าคุณกำลังช็อกอยู่ขึ้นรถมาสิพระเอกถามด้วยความกังวลว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่อีกฝ่ายยิ้มขำเฉลยว่าจำได้ไหมคุณพูดเองว่ามีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วชายปริศนาชื่นชมการกระทำของพระเอกเมื่อคืนและบอกเป็นนัยว่าตัวเขาคือเทวดาครับผู้สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนได้พระเอกขอร้องให้คืนชีวิต perfect ของเขากลับมาเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อได้กลับไปเป็นแบบเดิมเทวดาหนุ่มให้กระดิ่งเล็กๆมาหนึ่งอันและบอกเพียงว่าคุณต้องหาทางออกเอาเองมันแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละจากนั้นก็จอดรถปล่อยพระเอกลงข้างทาง เมื่อไม่เหลือทางเลือกอื่นพระเอกจำต้องกลับไปหาเคทที่บ้านเธอโผเข้ากอดด้วยความโล่งใจแต่ก็อดตำหนิไม่ได้ที่สามีหายไปกระทันหันเธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่อยู่กับครอบครัวในวันคริสต์มาสพระเอกอ้ำอึ้งไม่รู้จะอธิบายให้เธอเชื่อได้อย่างไรเขาลองกดกระดิ่งที่ได้มาจากเทวดาเผื่อจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งแต่แอนนี่รีบคว้าไปซะก่อนเพราะนึกว่าเป็นของขวัญที่พ่อซื้อให้จากนั้นเคทเนี่ยก็ชวนเขาไปงานเลี้ยงด้วยกันพระเอกค้นตู้เสื้อผ้าและพบแต่แบบเฉยๆครับราคาถูกเขาบ่นกับตัวเองว่าชีวิตตกต่ำถึงขนาดนี้เลยเหรอลูกสาวคนโตเดินเข้ามามองหน้าพระเอกใกล้ๆพอได้สบตากันเด็กสาวก็รีบวิ่งหนีราวกับพบคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่พ่อตัวเอง ฉากตัดมาณงานปาร์ตี้พระเอกได้รวมกลุ่มกับหนุ่มๆที่เขาไม่รู้จักใครเลยทำให้เขางงกับบทสนทนาแต่ทุกคนเนี่ยก็ดูรักใคร่และวางใจเขามากพระเอกได้ยินเสียงเคทคุยกับเพื่อนของเธอทำให้ได้รู้ว่าเธอทำงานเป็นทนายและบางครั้งเนี่ยก็ยังรับว่าความฟรีเพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเมื่อพวกเขากลับถึงที่พักพระเอกยังต้องรับหน้าที่พ่อบ้านผู้เสียสละพาหมาออกไปเดินเล่นตอนดึกซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เต็มใจทำแต่ก็ขัดไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกตื่นขึ้นมาอีกครั้งและได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ทำให้เขารู้ว่าตนเองเนี่ยยังติดอยู่ในโลกของแจ็คพ่อลูกอ่อนคนเดิมถึงจะมีเมียสวยหุ่น X แต่ชายหนุ่มก็รู้สึกว่ามันแย่อยู่ดีครับเคสเตือนความจำวันนี้เป็นเวรของเขาที่ต้องดูแลเด็กๆพระเอกจึงต้องมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้จอชลูกชายคนเล็กด้วยตัวเองหนุ่มเศรษฐีแทบจะอาเจียนเมื่อต้องจัดการกับทั้งอึและฉี่ของเด็กแอนนี่สังเกตเห็นท่าทีผิดปกติเลยถามแบบซื่อๆคุณไม่ใช่พ่อหนูใช่ไหมพระเอกตกใจมากครับแต่ก็ยอมรับว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแท้จริงแล้วเขารวยมากและนี่ไม่ใช่ชีวิตจริงของเขาเขาแค่มาสำรวจดูเท่านั้นเด็กหญิงถามถึงพ่อตัวจริงของเธอเขาตอบตามตรงครับว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ปลอบให้สบายใจว่าพ่อหนูจะกลับมาในไม่ช้าแอนนี่เข้ามาลูบใบหน้าและพิจารณาใกล้ๆเธอเข้าใจว่าชายคนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวจึงขอให้เขาสัญญาว่าอย่าพาตัวเธอกับน้องไปเมื่อพระเอกตอบรับเด็กน้อยก็ยิ้มให้อย่างจริงใจพร้อมบอกเขายินดีต้อนรับสู่โลกนะพระเอกขับรถไปส่งจอชที่โซนรับเลี้ยงเด็กโดยมีแอนนี่เป็นคนบอกทางจากนั้นเขาก็พาเด็กหญิงไปส่งที่โรงเรียน ชายหนุ่มเดินทางต่อมายังที่ทำงานตามคำบอกของแอนนี่ปรากฏว่าเขาทำงานเป็นคนขายยางรถซึ่งเจ้าของกิจการเนี่ยก็คือเอ็ดพ่อตาของแจ็คนั่นเองพระเอกเดินงงๆเข้าไปอาศัยถามพนักงานจนได้ทราบตำแหน่งของออฟฟิศส่วนตัวเขารู้สึกหดหู่ใจไม่น้อยเมื่อพบว่าเป็นเพียงห้องแคบๆไร้รสนิยมแตกต่างจากออฟฟิศหรูหราของเขาราวฟ้ากับเหวบนผนังมีใบประกาศแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเคยเป็นโบรกเกอร์หุ้นมาก่อน กลางคืนวันนั้นพระเอกได้ดูรายงานข่าวธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทตัวเองชายหนุ่มโวยวายเมื่อได้ยินว่าอลันมินส์ลูกน้องของตนได้รับการยกย่องว่าเป็นหัวหอกของโครงการสำคัญครั้งนี้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฝีมือของเขาเองต่างหากทันใดนั้นเคทก็เข้ามาเบรกอารมณ์หงุดหงิดให้หายไปกระซิบว่าเด็กๆหลับแล้วนะคะสาวสวยรุกหนักพร้อมจะสอนการบ้านสามีเมื่อได้ใกล้ชิดกันครับพระเอกตกตะลึงในความเซ็กซี่ของเธอนึกในใจว่าฮอตกว่าตอนเรียนมหาลัยซะอีกเคทยิ้มเขินรู้สึกเหมือนโดนจีบครั้งแรกและเอ่ยคุณมองฉันเหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันมาตลอด13ปีเคทขอตัวเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดนอนไม่ได้นอนแต่เมื่อเธอกลับมาพระเอกเนี่ยก็แกล้งทำเป็นหลับทั้งที่ในใจก็มีอารมณ์อยู่ไม่น้อยแต่คำพูดของเธอทำให้รู้สึกเหมือนเขากำลังจะเป็นชู้กับเมียคนอื่นเลยไม่อยากมีอะไรกันในตอนนี้ วันรุ่งขึ้นทั้งครอบครัวเนี่ยพากันมาเดินห้างพระเอกสนใจซื้อชุดสูทตัวใหม่ราคาเกือบแสนประมาณ 2,000 กว่าเหรียญครับเคทรีบเบรกสามีทันทีเตือนว่าแพงเกินไปแต่ว่าเขาก็ยืนกรานว่าอยากได้จริงๆเพราะทนใส่เสื้อผ้าเก่าโทรมมาหลายวันแล้วทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกันครับพระเอกระบายความอึดอัดกับงานน่าเบื่อที่ร้านขายยางแถมยังต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดทุกอย่างต้องเลี้ยงลูกและดูแลหมาเองด้วยเคทรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเพราะสามีบ่นเหมือนไม่มีความสุขเลยพระเอกพลั้งปากพูดถึงชีวิตจริงของเขาที่สามารถประสบความสำเร็จได้ดีกว่านี้เป็นร้อยเท่าและตำหนิเธอที่ขอให้สละความฝันจนต้องกลายมาเป็นแบบนี้เคทโมโหจัดพูดประชดเดี๋ยวจะไปถอนเงินเก็บที่เป็นทุนการศึกษาลูกมาซื้อสูทให้แล้วกันพระเอกก็จำใจถอดชุดออกแล้วบอกว่าจะไปหาซื้อเค้กสักชิ้นก่อนกลับนี่คงเป็นสิ่งเดียวที่พอจะจ่ายได้เพื่อซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง ระหว่างทางกลับพระเอกเริ่มใจเย็นลงครับและขอโทษที่พูดรุนแรงเขาสงสัยเกี่ยวกับชีวิตของตาแจ็คคนนี้จึงหยอดคำถามให้เคทเล่าเรื่องราวจนได้รู้ว่าแจ็คตัวจริงเนี่ยเคยช่วยชีวิตเอ็ดพ่อของเคทจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันหลังจากนั้นจึงมาช่วยงานที่ร้านของพ่อตาพระเอกถามเธอต่อครับว่ารู้สึกอย่างไรกับชีวิตปัจจุบันสาวสวยก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจฉันมีความสุขและรู้สึกว่าชีวิตประสบความสำเร็จมากหลังจากวันนั้นพระเอกไปแข่งโบว์ลิ่งกับเพื่อนบ้านหนุ่มๆคาดหวังว่าเขาจะโชว์ฝีมือและเอาชนะทีมคู่แข่งได้เหมือนเคยแต่กลับกลายเป็นว่าชายหนุ่มเนี่ยทำพลาดอย่างผิดฟอร์มครับจนทำให้ทุกคนแปลกใจกันหมดระหว่างพักเบรกเขาบังเอิญเจอเอเวอรีนเพื่อนบ้านคนสวยที่มีสามีแล้วแต่กลับอ่อยเขาอย่างเปิดเผยเธอชวนให้แวะไปหาในวันหยุดเพราะสามีและลูกๆไปเที่ยวกันหมดพระเอกเล่าให้เพื่อนสนิทของแจ็คตัวจริงฟังและถามที่อยู่ของเอเวอรีนเพื่อนเนี่ยก็รีบเตือนทันทีนายกำลังเล่นกับไฟนะแจ็คแต่ชายหนุ่มกลับไม่เห็นเป็นปัญหาตราบใดที่ทุกฝ่ายปิดปากเงียบเมียเขาก็จะไม่รู้เรื่องเพื่อนสนิทเห็นท่าไม่ดีจึงเอ่ยถึงความเพียบพร้อมของเคทและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง นายรู้ไหมผู้ชายทั้งเมืองยอมสละไข่ใบซ้ายเพื่อจะได้อยู่กับเคทแล้วนายจะโง่ทิ้งไปเหรอคิดดูดีๆนะเพื่อนประมาณจะสื่อว่าเคทเนี่ยโคตรจะวิเศษเลยเธอเลอค่ามากๆซึ่งพระเอกเนี่ยก็นิ่งครุ่นคิด เมื่อกลับถึงบ้านชายหนุ่มลองค้นม้วนวิดีโอเก่าๆและเปิดดูภาพบรรยากาศงานวันเกิดของเคทเมื่อหลายปีก่อนเขาเห็นแจ็คคนนั้นร้องเพลงบอกรักเธอเป็นของขวัญพิเศษใบหน้าของคนทั้งคู่เนี่ยเปล่งประกายด้วยความสุขท่ามกลางผู้คนที่รักพวกเขาภาพนี้ทำให้พระเอกตะลึงแม้ตัวเขาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่เพนท์เฮาส์หรูและขับรถแพงแต่กลับไม่เคยสัมผัสโมเมนต์ใจฟูเหมือนที่หนุ่มขายยางคนนี้เคยได้รับเลย ในวันถัดมาเสียงร้องไห้งอแงของจอสลูกชายหนุ่มตื่นในตอนเช้าแต่เขาไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรเลยยังเตรียมนมและป้อนให้เด็กน้อยอย่างเต็มใจเมื่อกลับถึงห้องนอนเคทมอบของขวัญวันครบรอบแต่งงานให้เขาด้วยความตื่นเต้นเธอซื้อชุดสูททรงสวยที่แม้ไม่ใช่ของแบรนด์เนมแต่ก็เป็นงานคุณภาพดีพระเอกซาบซึ้งกับความใส่ใจของเธอแต่แล้วก็ต้องใจหายวาบเมื่อเห็นสายตาคาดหวังของหญิงสาวเขาไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันสำคัญครับจึงไม่ได้เตรียมอะไรตอบแทนพระเอกขอโทษและสัญญาจะชดเชยให้พอได้คุยกับแอนนี่เด็กน้อยเล่าว่าพ่อของเธอเนี่ยมักหาของพิเศษให้แม่เสมอในวันนี้มีอยู่ปีหนึ่งพ่อถึงขั้นตั้งชื่อดาวตามชื่อแม่ด้วยซ้ำเย็นวันนั้นพระเอกพาเคทไปดินเนอร์ที่ร้านหรูในย่านกลางเมืองและอยากสั่งไวน์ราคาแพงมาฉลองแต่เคทห้ามไว้โดยบอกว่าราคาสูงเกินไปคราวนี้พระเอกไม่หาเรื่องทะเลาะเขาเปลี่ยนเป็นไวน์ธรรมดาตามใจเธอค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างหวานชื่นทั้งคู่เต้นรำด้วยกันในบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกเคทสารภาพความในใจบางครั้งเธอสงสัยว่าตัวเองเนี่ยมาทำอะไรในเมืองเล็กๆแบบนี้เงินเดือนก็ไม่ได้สูงเคยคิดว่าชีวิตจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้แต่งงานกับพระเอกแต่แล้วเธอก็ตระหนักว่าแค่ได้มีเขากับลูกๆก็เพียงพอแล้วเคทถามกลับถึงความรู้สึกของสามีพระเอกตอบอย่างมั่นใจว่าเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันชายหนุ่มพาเคทมาฉลองต่อในห้องพักที่โรงแรมเขาชื่นชมความงามของเธอและเผยความรู้สึกจากใจจริงตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยหมดรักเธอเลย ในวันต่อๆมาครับพระเอกพบว่าตัวเองเริ่มคุ้นชินกับชีวิตปัจจุบันและมีความสุขกับช่วงเวลาที่ได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกรวมถึงงานที่ร้านขายยางเขาก็เริ่มอินกับอาชีพที่ทำอยู่นี้จนกระทั่งวันหนึ่งครับปีเตอร์ประธานบริษัทแวะมาเปลี่ยนยางที่ร้านพระเอกเข้าทักทายโดยบอกว่ารู้จักปีเตอร์จากข่าวธุรกิจเขาชวนคุยเรื่องโครงการสำคัญที่เพิ่งออกข่าวพร้อมนำเสนอกลยุทธ์น่าสนใจปีเตอร์รับฟังอย่างชื่นชมรู้สึกทึ่งในวิสัยทัศน์ของชายหนุ่มคนนี้ก่อนออกจากร้านจึงได้ฝากนามบัตรไว้ขอให้พระเอกเนี่ยไปส่งรถที่ซ่อมเสร็จแล้วด้วยตัวเอง พระเอกได้กลับมายังออฟฟิศของเขาอีกครั้งในฐานะแจ็คจากร้านบิ๊กเอสปีเตอร์พาไปพบอลันในห้องที่เคยเป็นห้องทำงานของเขาเองชายหนุ่มใช้โอกาสนี้แสดงทักษะการเจรจานำเสนอมุมมองทางธุรกิจแบบใหม่บวกกับใช้ข้อมูลส่วนตัวที่รู้จักทั้งปีเตอร์และอลันเป็นอย่างดีครับวิเคราะห์นิสัยและความชอบของทั้งคู่ได้ถูกเพงทำให้ปีเตอร์ประทับใจมากจนเสนอตำแหน่งผู้บริหารให้แต่เมื่อพระเอกและอลันอยู่กันตามลำพังอีกฝ่ายกลับแสดงออกอย่างเปิดเผยว่าไม่ชอบขี้หน้าพระเอกและพยายามคาดคั้นว่ารู้เรื่องของเขาและปีเตอร์ได้ยังไง ซึ่งพระเอกก็พยายามเบี่ยงประเด็นไม่ยอมตอบอลันเลยข่มขู่เบาๆเตือนว่าอย่าทำอะไรเกินหน้าเกินตาเขาพระเอกตะลึงเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่แปลกใจที่อลันคนนี้ดูก้าวร้าวและเด็ดขาดแตกต่างจากอลันที่เคยเป็นลูกน้องเขาอย่างสิ้นเชิงพระเอกดีใจกับโอกาสงานใหม่เขารีบลากลับทิ้งให้อลันเนี่ยงงงวยอยู่คนเดียวหลังจากนั้นไม่นานพระเอกพาเคทไปเยี่ยมชมคอนโดหรูในย่านกลางเมืองพร้อมเผยข่าวดีว่าได้รับข้อเสนองานผู้บริหารจากบริษัทการเงินชื่อดังรายได้เนี่ยจะเป็น2เท่าของการขายยางและที่พักนี้เป็นสิทธิพิเศษที่บริษัทจัดให้ชายหนุ่มยิ้มภาคภูมิใจอยากพาครอบครัวย้ายจากบ้านชานเมืองเพื่อให้ลูกได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเคทได้ฟังก็อึ้งไปพักใหญ่แสดงความกังวลเรื่องงานของตัวเองที่คงต้องหางานใหม่และแอนนี่ที่ต้องย้ายจากโรงเรียนที่ชอบพระเอกพยายามโน้มน้าวโดยบอกว่าต่อจากนี้เราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจนใครๆก็ต้องอิจฉาเคทตอบกลับทันทีตอนนี้คนอื่นก็อิจฉาพวกเราอยู่แล้วคุณไม่รู้หรือไง คืนนั้นพระเอกกลับมาครุ่นคิดตามลำพังเขาเดินสำรวจบ้านหลังปัจจุบันและได้พบตั๋วเครื่องบินจากลอนดอนมานิวยอร์กปรากฏว่าช่วงเวลาที่เขาลาเคทตอนมหาลัยเพื่อเดินทางไปนิวยอร์กเนี่ยพระเอกเดินทางกลับมาหาเธอครับตอนนั้นเองเคทเดินเข้ามาและสารภาพทั้งน้ำตาครับว่าเธอเคยมีความฝันอยากอยู่กับพระเอกในบ้านหลังนี้ไปจนแก่รอวันที่ลูกหลานพาครอบครัวมาเยี่ยมในวันหยุดแต่ถ้าสามีต้องการไปนิวยอร์กจริงๆเธอก็ยินดีตามไปครับเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นคนที่อยู่ด้วยมากกว่าเธอยิ้มให้ชายหนุ่มและบอกว่าฉันรักคุณมากและเลือกให้เราได้อยู่ด้วยกัน เช้าวันใหม่เคทตื่นขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะของลูกสาวที่เล่นสนุกกับพ่อนอกบ้านเธอมองภาพนั้นด้วยความประทับใจเชื่อมั่นว่าเลือกสามีไม่ผิดแอนนี่สบตาพระเอกและรับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้เด็กหญิงกอดพ่อแน่นพร้อมกระซิบยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะพ่อหนูรู้ว่าพ่อจะกลับมาอีกฝ่ายอึ้งไปชั่วครู่เพราะก่อนหน้านี้แอนนี่เนี่ยรู้ว่าเขาไม่ใช่พ่อครับแต่ตอนนี้เหมือนว่าเธอยอมรับพระเอกเป็นพ่อแล้วนั่นเองชายหนุ่มโอบกอดลูกสาวอย่างอบอุ่นตัดมาตอนเย็นแอนนี่ขี่จักรยานมาหาและสั่นกระดิ่งเรียกเขาพระเอกสังหรณ์ใจทันทีเพราะนั่นคือกระดิ่งที่ได้มาจากเทวดาผิวดำคืนนั้นเขาแวะร้านขายของชำเพื่อซื้อของใช้เข้าบ้านและได้พบกับชายปริศนาคนเดิมครับที่ตอนนี้กลายเป็นพนักงานเก็บเงินชายคนนั้นเอ่ยแซวว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนไปแล้วเหรอพระเอกกลัวว่าจะถูกพากลับสู่โลกเดิมจึงขอร้องว่าอย่าส่งเขากลับไปเทวดาลอตโต้อธิบายอย่างใจเย็นครับโอกาสที่ได้เห็นชีวิตในอีกเส้นทางทำได้แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นพระเอกไม่โต้แย้งเขาจ่ายเงินและรีบออกจากร้านทิ้งท้ายเพียงว่าผมมีลูกๆที่ต้องดูแลเมื่อกลับมาถึงพระเอกตรงไปหาจอชที่กำลังหลับสนิทเขาลูบหัวเด็กชายด้วยความรักแล้วแวะไปหาแอนนี่บอกให้ลูกดูแลตัวเองดีๆสำหรับเคทเขาไม่กล้าเล่าความจริงครับว่าตนเนี่ยไม่ใช่สามีคนเดิมของเธอแล้วเพียงแค่ขอร้องให้จดจำเขาในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้เคทยอมรับปากแม้จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายพูดอะไรแปลกๆคืนนั้นพระเอกพาหมาออกมาเดินเล่นแต่แล้วจู่ๆหิมะเนี่ยก็โปรยปลายลงมาเหมือนกับคืนคริสต์มาสอีฟที่เขาได้พบเรื่องมหัศจรรย์พระเอกกลับมาเฝ้าดูคนรักและพยายามบังคับตัวเองไม่ให้หลับแต่ก็ทนฝืนไม่ไหว เมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ ชายหนุ่มก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวในเพนท์เฮาส์ไม่มีเคทและลูกๆอีกต่อไป พระเอกพยายามทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แล้วคู่ขาเก่าก็แวะมาหาตามที่เคยร้องขอ เธอทักทายด้วยรอยยิ้มในชุดยั่ว และอวยพรให้มีความสุขในวันคริสต์มาส พระเอกชะงักงัน ถ้าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนั่นหมายความว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจเป็นแค่ความฝัน ถึงอย่างนั้นเขายังอยากไปดูให้เห็นกับตาครับ ชายหนุ่มทิ้งสาวสวยไว้ รีบขับรถกลับไปที่บ้านของแจ็คกับเคทเพื่อได้อยู่พร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง เพราะเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ใช่เธอครับ ระหว่างทางกลับพระเอกได้รับสายด่วน เตือนให้รีบมาประชุมตามนัดเพราะดีลควบรวมบริษัทกำลังจะล้ม เขาตรงไปที่ออฟฟิศเพื่อช่วยจัดการ แต่คราวนั้นเขากลับมาด้วย energy ที่เปลี่ยนไปมากนำเสนอวิธีแก้ปัญหาด้วยน้ำเสียงสงบ และเผยว่าจะบินไปพบลูกค้าด้วยตัวเอง พระเอกยอมรับความจริง ว่าเขาได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมแล้ว และอาจไม่ได้พบเคทกับลูกๆอีก แต่ระหว่างทางเนี่ยเขานึกขึ้นได้ว่าเคทให้เบอร์ติดต่อไว้ จึงเปลี่ยนแผนกระทันหัน แวะไปตามที่อยู่ที่เธอให้มา ที่นั่นเป็นที่พักปัจจุบันของเคทสาวสวยทักทายเขาแบบชิลๆครับเล่าด้วยน้ำเสียงสดใส ว่ากำลังจะย้ายไปปารีสเพื่อรับตำแหน่งใหม่ในสำนักงานกฎหมายชื่อดัง ซึ่งได้เงินเดือนสูงกว่าเดิมมาก พระเอกถามว่าแต่งงานหรือยัง เคทตอบว่าไม่เคย และก็ถามกลับพระเอกยิ้มออกมาได้ และบอกว่าผมก็เหมือนกัน แต่ก็เกือบๆแล้วแหละ เคทยื่นกล่อง ซึ่งรวมของเก่าของเขาที่เก็บไว้ให้ ชายหนุ่มชวนเธอดื่มกาแฟครับเพื่อหาโอกาสคุย เขาเกริ่นด้วยคำถาม คุณเคยสงสัยไหม ถ้าเรายังคบกันอยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้น เคทได้ฟังเนี่ยก็แอบอึ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้โฟกัสมากนัก เพราะยุ่งกับการจัดของอยู่ แถมยังต้องขึ้นเครื่องในช่วงค่ำสุดท้ายเธอก็เลยบอก เอาเป็นว่าถ้าแวะมาสนามบิน เราค่อยมากินกาแฟกันนะ พระเอกกลับมาขึ้นรถตามแผนเดิมนั้น เขาต้องไปคุยธุรกิจกับลูกค้า แต่ชายหนุ่มเปลี่ยนใจครับ สั่งให้คนขับรถพากลับบ้าน เขารีบเปิดกล่องที่ได้มา พบของใช้ส่วนตัวที่เธอเก็บไว้ให้ เมื่อเห็นรูปคู่ของตนกับเธอ ความทรงจำดีๆช่วงนั้น ช่วยทำให้เขาตัดสินใจได้ทันที จึงรีบขับรถมุ่งหน้าสู่สนามบิน พระเอกจอดเฟอร์รารี่ทิ้งไว้ด้านหน้า แล้ววิ่งไปหาหญิงอันเป็นที่รัก จนกระทั่งได้พบเธอในที่สุด เขาตะโกนเรียกชื่อเคทขอร้องไม่ให้ไปปารีส สิ่งที่พระเอกทำวันนี้ไม่ต่างจากที่เคทเนี่ยเคยทำเมื่อ 13 ปีก่อน หญิงสาวเข้าใจว่าเขาคงรู้สึกผิดที่เคยทิ้งเธอไป ก็เลยพูดปลอบใจว่าฉัน move on ได้นานแล้ว ไม่ต้องห่วง พระเอกยังไม่ยอมแพ้ เล่าถึงความสุขของชีวิตที่ตนกับเคทเนี่ยมีร่วมกัน ตอนที่เขาเป็นแจ็คคนขายยางรถ ชายหนุ่มเอ่ย คุณรู้ไหม ถ้าเราเลือกจะอยู่ด้วยกัน พวกเราจะมีบ้านหลังเล็กในเจอร์ซีย์มีลูก2คน เราแต่งงานกันมา 13 ปี และความรักก็ไม่เคยจืดจางเลย ผมได้ไปเห็นมาหมดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง บางทีทุกอย่างอาจเป็นแค่ความฝัน แต่ผมไม่เคยรู้สึกอะไรที่จริงจังไปกว่านี้อีกแล้ว พระเอกขอร้องเธออีกครั้ง อย่าเพิ่งไปเลยนะเคทเราไปหาร้านกาแฟแถวนี้แล้วนั่งคุยกันก่อนได้ไหม อีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขาครับ จึงตกลงจะอยู่ฟังเรื่องเล่าต่อ อยากรู้ว่าถ้าเธอกับเขายังคบกันอยู่เนี่ย ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไร ทั้งสองเดินไปด้วยกัน พร้อมกับหนังที่จบลง นี่คือ The Family Man สัญญารักเหนือปาฏิหาริย์ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.8 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 55% ฝั่งคนดู 68% ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Prime Video และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan ครับ แดนแห่งความสนุก ความมัน แถมโรแมนติกเล็กน้อย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ